สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาย้อนกลับมาดูที่ตู้เทอร์โบของค่าย บี ที Sound นะครับ ที่ศรีราชาชลบุรีของเรานี่เองนะครับ ชื่อตู้คือตู้ Winner Winner สิบแปด นิ้วนะครับ Winner สิบแปด ของเขาตัวนี้นะครับ ผมติดใจแล้วก็พากลับมาดูเพราะว่าลักษณะรูปลักษณ์จริงๆแล้วตู้เขาก็ยังสวยนะครับสไตล์เทอร์โบนะครับ น่าจะเป็นเทอร์โบแปดสิบหรือเจ็ดสิบนะครับ ที่พามาดูเพราะว่ามันเป็นตู้เทอร์โบที่ผมเพิ่งรีวิวของเม็กซิโกนะครับของต่างประเทศ มันจะมีรูปลักษณ์คล้ายๆกันนะครับเปิดฝาบนนะครับฝาบนแล้วก็ เป็นตู้เทอร์โบแนว เป็นตู้ปิดแนวแบน bandpass นะครับ งงไหมตู้ปิดแนว bandpass ก็คือ หน้าตู้หันขึ้น มุมบน นะครับแล้วก็จะมีช่องลมวนลงมาข้างล่างนะครับ เป็นแนวของเทอร์โบอีกแนวหนึ่งซึ่งเทอร์โบที่เราใช้ในประเทศไทยเราเนี่ย มีอยู่สองแนวนะครับแนวหน้าคว่ำแล้วก็ปิดบนเลยหน้าคว่ำนี้ก็สะท้อนออกด้านหน้าเสียงจะเร็วกว่าเสียงจะแข็งกว่าเร็วกว่านะครับแต่ตัวนี้ เสียงจะสะท้อนขึ้นมุมบนแล้วก็ ลอดวนลงข้างล่าง นะครับแล้วก็มีห้อง ห้องลำโพงอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นห้องปิด นะครับ เสียงจะออกแนว bandpass นะครับจะจะ soft กว่า จะ soft กว่าอันนี้เป็นงานดิบของเขานะครับพามาดูงานดิบของเขา นะครับเห็นชัดเจนมากซึ่งเขาก็เปิดเผยในเว็บเพจนะครับในแฟนเพจของ เฟซบุ๊ก ของ บี ที นะครับ บี ที Sound ชลบุรีนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับเขามีราคาบอกชัดเจนนะครับ ทั้งตู้ดิบแล้วก็ตู้สำเร็จนะครับ แล้วก็ตัวท็อปขอบเหล็กนะครับเขามีหมด แล้วก็ ทำได้สวยงามนะครับทำได้สวยงามน่าใช้นะครับ เป็นตู้แนวที่ผมเพิ่งลงของ คาวินนะครับเซอร์วินเวก้านะครับเป็นตู้แนวเดียวกันเลยนะครับที่ผมเห็น เป็นเทอร์โบแนวเดียวกับเซอร์วินเวก้าที่ใช้กับสหรัฐ เม็กซิโกนะครับ แต่ว่าตู้ของเซอร์วินเวก้าเขาจะ รูปลักษณ์เขาจะใหญ่กว่าตู้บ้านเรานะครับตู้ของเราจะเป็นรูปลักษณ์มาตรฐานนะครับห้าสิบหก ห้าสิบสี่นะครับแต่ของเคอร์วินเวก้าเนี่ยเป็นตู้ใหญ่มากนะครับ อันนี้นะครับพามาดูเนื่องจากว่า เจอของนอกแล้วมาเจอของไทยนะครับและปิดท้ายด้วยอันนี้นะครับขนาดมาตรฐานราคาตู้สนใจก็ติดต่อเขาเองนะครับ ที่หน้าแฟนเพจนะครับผมคิดว่าเป็นมาตรฐานของเทอร์โบนะครับเขาก็ ใครที่ทำตู้ที่ไม่มีหลากหลายรูปแบบเขาจะเป็นมืออาชีพในแนวเดียวที่ ที่ถือว่า สร้างแบรนด์ของตัวเองได้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สั้นๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ